ก็เป็นเรื่องราวจากช่อง YouTube นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวของหนุ่มชาวต่างชาติ ที่มีชื่อช่อง YouTube ว่า Be Singer Fly Journey ซึ่งในคลิปนี้นะคะ เขาก็จะพูดถึงแล้วก็เปรียบเทียบระหว่างความแตกต่างของประเทศไทยกับประเทศมาเลเซีย ซึ่งเขาได้เดินทางไปทั้งสองประเทศมาแล้ว แล้วเขาก็จะบอกว่าที่ไหนจะดีกว่ากันสำหรับเขานะคะ ซึ่งเขาได้บอกว่าประเทศทั้งสองนี้ก็มีความคล้ายคลึงกันหลาย ๆ อย่างเลย แต่ก็จะมีบางอย่างซึ่งมีความแตกต่างกัน ซึ่งเขาจะพูดถึงเรื่องทั่ว ๆ ไปนะคะ เช่น ค่าครองชีพ ค่ารักษาพยาบาล และก่อนอื่นนะคะ เขาจะพูดถึงเรื่องค่าครองชีพก่อน เขาได้บอกว่าไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศมาเลเซียหรือที่ประเทศไทย ถ้าเรามาจากประเทศฝั่งตะวันตก ยุโรป หรือว่าสหรัฐอเมริกานั้น เมื่อมาถึงที่มาเลเซียก็จะถือว่ามีค่าครองชีพที่ถูกมากๆ รวมทั้งประเทศไทยด้วยเหมือนกัน ซึ่งที่ไทยกับมาเลเซียจะมีค่าเช่า ค่าเช่าห้องที่ค่อนข้างถูกกว่าทางสหรัฐอเมริกามาก รวมถึงค่าครองชีพแล้วก็ค่าอาหารด้วย ซึ่งค่าครองชีพที่ไทยกับมาเลเซียนั้นค่อนข้างใกล้เคียงกัน แล้วแต่ตำแหน่งที่ตั้ง เช่นอยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพ หรือว่าใจกลางเมืองกัวลาลัมเปอร์ก็จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าอยู่นอกเมือง หรือเมืองบริเวณที่อยู่รอบนอก แล้วก็การใช้จ่ายของแต่ละคนนั้นก็ไม่เหมือนกัน และสไตล์การใช้ชีวิตของแต่ละคนนั้นก็ไม่เหมือนกัน ถ้าคนที่มีความประหยัดก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ลดลงมาได้อีก ซึ่งค่าครองชีพต่อเดือนมีราคาถูกมากๆ เมื่อเทียบกับประเทศทางยุโรป แล้วเรื่องต่อไปนะคะที่เขาก็จะพูดถึงนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพ แล้วก็การเข้าถึงการรักษาสุขภาพที่ดี ซึ่งประเทศไทยนั้นก็ถือว่ามีชื่อเสียงว่าเป็นผู้นำด้านนี้อยู่แล้ว ซึ่งมีชื่อเสียงมากในการรักษาและเข้าถึงระบบสาธารณสุข และประเทศมาเลเซียนั้นก็ไม่แตกต่างกันมากนัก มีความใกล้เคียงกันมาก แล้วเขาก็มีความแปลกใจเล็กน้อย เพราะเขาก็เคยได้ยินมาว่าการดูแลสุขภาพและผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ในมาเลเซียนั้น ได้มีการฝึกอบรมจากต่างประเทศ แต่การดูแลรักษาในชนบทหรือพื้นที่ห่างไกล ก็อาจจะไม่ได้ทันสมัยเหมือนอยู่ในเมืองหลวง แล้วต่อมานะคะเขาก็ได้พูดถึงเรื่องความปลอดภัย มาเลเซียนั้นติดท็อป ยี่สิบ เลยนะคะ เป็นประเทศที่มีความปลอดภัยสูงที่สุด ส่วนประเทศไทยนั้นอยู่ในอันดับที่ประมาณ หนึ่งร้อย แล้วประเทศไทยก็เป็นประเทศท่องเที่ยว เวลาเดินทางมาเที่ยวก็ต้องระวังเรื่องความปลอดภัยด้วย แล้วก็ยังมีเรื่องภัยธรรมชาติต่างๆ เช่นน้ำท่วม หรืออาจจะมีพายุได้ ส่วนโครงสร้างทางสภาพอากาศ ซึ่งสองประเทศก็มีความคล้ายคลึงกัน ก็มีแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย ทั้งสองประเทศก็มีสภาพอากาศที่ร้อนชื้นเหมือนกัน และต่อมาสิ่งสำคัญที่เขาจะพูดถึงนะคะ นั่นก็คือระบบขนส่งในกัวลาลัมเปอร์ ซึ่งในกัวลาลัมเปอร์นั้นจะมีรถไฟฟ้าที่ดี แล้วก็ได้รับการพัฒนาเป็นอย่างดี มีความสะดวกสบายสำหรับการเดินทางไปท่องเที่ยว เช่น ปีนัง และทั้งสองก็มีระบบอินเทอร์เน็ตที่ดีเยี่ยมเช่นกัน ส่วนประเทศมาเลเซียก็ยังมีสถานที่สำหรับไปเที่ยวแล้วก็ผ่อนคลาย ซึ่งดูแล้วมีความเงียบสงบแล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆ เช่นเกาะลังกาวี และเรื่องสำคัญมากอีกอย่างหนึ่งที่เขาจะบอกนั่นก็คือ เรื่องของภาษาที่มาเลเซียจะมีการใช้ภาษาอังกฤษกันอย่างกว้างขวาง และผู้คนก็จะสามารถพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่อง ซึ่งแตกต่างจากประเทศไทย ซึ่งเขาบอกว่าที่มาเลเซียจะสื่อสารกับผู้คนได้ง่ายกว่า แต่วิถีชีวิตในประเทศไทยจะมีความคึกคัก มีความหลากหลาย ตามสถานที่เที่ยวต่างๆ จะมีสถานบันเทิงมากมาย เหมาะแก่การมาเที่ยว แต่ภาษาอังกฤษจะไม่ได้พูดกันอย่างกว้างขวาง นอกจากตามสถานที่ท่องเที่ยว เช่นภูเก็ตหรือพัทยา แต่การเดินทางระหว่างกรุงเทพกับมาเลเซียนั้น มีความใกล้กันมาก แค่ สอง ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้น ทำให้มีความสะดวกสบายในการเดินทางเป็นอย่างมากเลย แล้วต่อมานะคะ เขาก็จะพูดถึงเรื่องของคนอาหารแล้วก็วัฒนธรรม ซึ่งทั้งสองประเทศมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมมาก ประเทศไทยมีขึ้นชื่อเรื่องของอาหารและสมุนไพรต่างๆ ซึ่งอาหารเป็นที่นิยมของชาวต่างชาตินั่นก็คือ ผัดไทยแล้วก็ต้มยำกุ้ง รวมทั้งของหวานก็มีความอร่อยมากๆอีกด้วย ส่วนคนไทยนั้นเป็นคนที่มีความสบาย ร่าเริง ซื่อสัตย์และเคารพผู้อื่น ส่วนคนมาเลเซียเขาก็ได้บอกว่าเขามีเพื่อนที่มาเลเซียด้วยก็มีความใจดีมีความเป็นมิตรต่อชาวต่างชาติแล้วก็เป็นกันเอง แต่ถ้าคุณต้องการปาร์ตี้และและความสนุกที่ไม่เหมือนใครประเทศไทยอาจจะเหมาะกว่า แล้วก็อาจจะเหมาะกับวัยรุ่นที่ต้องการความคึกคักและสนุกสนาน เพราะประเทศไทยนั้นมีอาหาร มีชายหาด แล้วยังมีอาหารตะวันตกขายอย่างมากมายอีกด้วย เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรกันบ้างคะ และใครที่เคยเดินทางไปเที่ยวที่ประเทศมาเลเซียกันบ้างแล้ว ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ ว่าทั้งสองประเทศนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง และมีความคิดเห็นอย่างไร ก็พิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดทางผู้จัดทำต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งในคอมเมนต์นะคะ ก็มีคนเลือกที่จะอยู่ที่ประเทศไทย บางคนก็จะชอบที่มาเลเซียมากกว่า ก็มีสาเหตุหลากหลายนะคะ ซึ่งอาจจะขึ้นอยู่กับเงินเดือน ค่าครองชีพ และค่าใช้จ่าย ซึ่งบางคนก็ได้บอกว่าประเทศไทยนั้นมีค่าครองชีพที่ค่อนข้างถูกกว่าประเทศมาเลเซียด้วย แล้วที่ประเทศไทยนะคะ บางคนก็บอกว่ามีอาหารที่ค่อนข้างหลากหลายมากกว่าที่นั่น เพราะว่าที่มาเลเซียก็อาจจะเป็นอาหารที่ค่อนข้างมีเครื่องเทศ และอาจจะรับประทานไม่ค่อยได้ ซึ่งก็อยู่ที่ความชื่นชอบของแต่ละบุคคลนะคะ ยังไงฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่อง Thailand Together ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอถัดไป สวัสดีค่ะ